ต้นกล้ามะละกอแขกดำ เต็มพรึบเลยกำลังโตจ้ะกำลังโตเดี๋ยวต้องเตรียมหลุมปลูกแล้ว มีต้นไม่สวยก็มีด้วยจ้าเนี่ย ต้นไม่สวยก็มี ต้นงามๆก็มีต้นใหญ่ๆก็มี อันนี้เป็นหญ้าปักกิ่งหรือหญ้าเทวดาจ้าแล้วก็มีหญ้าหวาน สะระแหน่ อันนั้นหญ้าหวาน ออกดอกหมดแล้วค่ะ หญ้าหวาน ต้นหญ้าหวาน ใช้แทนน้ำตาลนะคะอันเนี้ย หวานค่ะหวานเนี่ยสมชื่อว่าเป็นหญ้าหวานลองชิมดู นะคะลองชิมดู อืมหวานมาก หวานมากนะคะ อืมเดี๋ยวต้องเอาต้มใส่กับ น้ำแทนน้ำตาลให้ยายกินละ อืมอืมหวานเจี๊ยบ หวานมาก ดูมีผีเสื้อ